วันนี้เวลา 8:32 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 17 ซึ่งสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้น ภายใต้หัวข้อ โภชนาการเพื่อความเสมอภาคและยั่งยืน Nutrition for Equity and Sustainability เพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความก้าวหน้า ตลอดจนความรู้ด้านอาหารและโภชนาการ เพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทย โดยมีนักวิชาการด้านโภชนาการ นักกำหนดอาหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสุขภาพมากกว่า 700 คน เข้าร่วมแบ่งปันประสบการณ์ และผลงานวิจัยในประเด็นเรื่องการให้โอกาสและความเท่าเทียมในการเข้าถึงโภชนาการที่ดีสำหรับทุกคนในสังคม ความท้าทายในการบรรลุความเสมอภาคและความยั่งยืนในด้านโภชนาการ ทรงเล่าถึงพระประสบการณ์การทรงงานตั้งแต่ปี 2523 ทรงพบเห็นคนที่โภชนาการไม่ดี จึงทรงริเริ่มศึกษาเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือ รวมทั้งทรงส่งเสริมให้โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารให้ทำการเกษตรที่ได้ผลผลิตสำหรับบริโภคตลอดทั้งปี ทำให้ปัจจุบันมีพื้นที่ทรงงานในสถานศึกษารวม 901 แห่ง เป็นพื้นที่ที่มีระบบอาหารที่ยั่งยืน ขยายผลสู่ชุมชนได้ 1,514 หมู่บ้านใน 52 จังหวัด และยังขยายผลไปยังประเทศต่างๆ ในทวีปเอเชียได้แล้ว 10 ประเทศ
ยังมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราเข้าไม่ถึงยังขาดความมั่นคงของอาหาร ก็ยังเรียกว่ายังมีอยู่บ้าง ดังนั้นเราก็ยัง เรียกว่าบรรลุเป้าหมายไป 100% ก็ยังทำไม่ได้ แต่ก็พยายามทำมากที่สุดเท่าที่มากได้ แล้วก็ มีคนที่ช่วยเหลือคนในพื้นที่คนทั้งเกษตรสาธารณสุข หรืออย่างรพสต.บางแห่งก็มีพืชผักมีเม็ดพันธุ์พืชมีอาหารผักหญ้าที่เขาทำได้ให้ผู้ที่มารับการรักษา แล้วก็งานการ ทำด้านพวกนี้ก็เป็นไม่ใช่งานง่ายเพราะเป็นจะเรียกตัวเองว่านักพัฒนาก็ต้องอดทนมั่นคงในธรรมะคุณงามความดีแต่ต้องเชื่อถือความยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อถือและไว้วางใจเรา
ในงานมีนิทรรศการและการบรรยายในหัวข้อที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนางานด้านอาหารและโภชนาการที่นำไปสู่การดูแลสุขภาพ สร้างภาวะโภชนาการให้กับคนไทยอย่างเสมอภาคและยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานทางวิชาการ การมอบทุนส่งเสริมนักวิจัยด้านโภชนาการ ทุน Nutrition Research Award และมอบรางวัลนักวิจัยรุ่นเยาว์ที่มีผลงานดีเด่นด้านโภชนาการ อายิโนโมโตะ Young Researcher Award ด้วย ในช่วงบ่ายเวลา 14:01 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 แด่พระสงฆ์ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้งจำนวน 23 รูป พระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 แก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้ง ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต ผู้บริจาคเงิน ผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดไทย และกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดรวมจำนวน 199 ราย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ให้บริการโลหิตและส่วนประกอบโลหิตแก่โรงพยาบาล เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโดยไม่ได้จำหน่ายหรือคิดค่าโลหิต ซึ่งได้รับจากการบริจาคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนของผู้บริจาคโลหิตทั่วประเทศ ตามปณิธานที่สภากาชาดไทยเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการสภากาชาดไทย และผู้แทนภาคที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษา คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ และพระราชทานเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธ.ประจำปีงบประมาณ 2567 ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ 352 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ รายงานความก้าวหน้า การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย การดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการ กลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และการนำเสนอกิจกรรมบรรเทาทุกข์ของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์